เรียบร้อย ของจริงตัวนี้ เบโคตรนึบครับนิดเดียว เฮ้ย ไม่เดียว ลอยครับพี่กองไม่เดียวบิน เรียบร้อยครับพี่กองไม่เดียว มึงมาโดน โดนครับ มึงมาโดน นี่โดนครับ ยำไปยำมา สวัสดีครับสวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาออกไม้ตอนบ่ายสามหกนาทีครับ จะไปแค่ว่ากี่ไม้ครับวันนี้แค่แถวบ้านเพราะว่าไปไกลกับบ่ได้นะ ต้องใส่เหยื่อของนี่ครับ นี่ยางครับ ลองดูครับแล้วก็เหยื่อของที่เขาเคยใส่นะครับ ว่าจะมีผลงานกันบ่นะครับ ไปลองดู มากับชุดแดงเดือดนะครับ ต่อพี่ใหม่นะครับต่อสายหนาใหม่ แต่คุยเราครับ ปลากับกัดหยาครับโมเมนยามมันครับ โอ้ติดสบาครับ ให้ผมดัดลงก่อน นี่ขีมบ่เนาะมันนำบ่เนาะขีมบ่ได้เอามาครับ มันต้องดัดลงครับแต่บ่ดัดนี่ติดสบาครับ หาวิธีครับเดี๋ยว เอาแซมเล็กนี่ก็ได้ อืมได้อยู่ครับพอได้อยู่ ไปลองดู ไป ฝนตกนะครับผมออกมานี่หน่อยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เพราะว่ามันได้แดดแดดแดดมันนี่หลายมือนะครับเดือนอาทิตย์นะ อันนี้ขึ้นครับฝนหน่อยก็ได้ออกมาเลยครับถ้าแดดนี่โมเห็นผมแน่นอน อันนี้กัดดีจัดครับ หมายถึงยุงนะครับ ตกใจวัดนึงว่าตะงูฮะมือ เบโคตรนึบครับนิดเดียว เฮ้ย ไม่เดียว อ้าวอะไรครับนี่ ไม้เดียวเลย นี่ครับ โอ้โห เป็นเต็มนะครับ เอ้ยปกติตีเป็นชั่วโมงครับจังสิได้ เอ้า งงเลยครับโอเค ผมไม่ได้ตกปลามานี่แปดวันนะครับ ไม่เดียวเลย ให้ไม่เดียวเลย เหี่ยคือลอยน้ำปกติปกติมันจะจมน้ำนะ ลูกปากมันยังบ่ทันฉีกครับ โอ้โหฟังเสียงมันได้ปลาใหญ่เลย เดี๋ยวตัวนี้มันต้องหมุนช้าๆครับ มันยังบ่เป๋นะครับ นี่แหละครับเห็นหอยเลียนซะด้วยครับไม่เดียว เป็นจังได เห็นว่าของนะ ขนาดตัวผมดัดเป็ดไปได้นี่ ลอยครับพี่กองไม่เดียวบิน เรียบร้อยครับพี่กองไม่เดียว บินเลย โอ้โหเสียดายช็อตกัด แต้มที่สองครับ โอ้เยี่ยมนี่มานจริงว่ะ ขนาดคนยังมักนะครับ ภาษายังป่า เดี๋ยวครับมาตีตอนนั้นตีหยาลำบากลำบน ที่ว่าปลากบสวดได้ตีมันนะ ตีกับตีไกลอยู่ โอ้ยมันก็น่าตัวนี้มันเป็นจังไดวะ ลงพักงานที่ทิ้งก่อน มันตีมาไกลอยู่นะ โอ้ย หักใหม่ซื่อๆกับเมื่อย ยังติดอยู่ครับต้องหาจังหวะดีๆแต่จังหวะการยืนเฮาบ่ดี ต้องไว้ซ้ายจังสัตว์ โอ้มันติด เรื่องคนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว มันตีเหลี่ยมนี่นะครับมันก็ ตีขดหน้า ตีไปไกลนะตีงามพอ มันบ่มีปลากัด คนหน่อยแล้วครับ อืม อืมบ่โดน อืมบ่โดน อืม อืม โดนครับ นะครับผมย้ำเอาครับ แต้มที่สาม ทางเข้าทางออกก็ดูเอาครับ แต้มที่สามครับ เป็นเตะเลยครับ ผมต้องมาครึ่งชั่วโมงนะครับ สามแต้ม โอ้ยทางไหนก็หกเป็นเบิด เอาไปเก็บมาครับ เข้ามาหมู่กันใหม่ ต้องตื้อๆย่ำๆครับ เท่านั้น เช็คเหยื่อครับปกติ โอ้กับตกกับตก ยืนบนตรงนั้นครับยืนอยู่ค้อนใหม่นะ ลงลงเยี่ยมๆครับก็ตูมให้นะ หุงมาตุ้ม ง่ายๆเลย อืมเหลือปูได้ไหมด่ะ น่าโดนอยู่นะ ตามมากัดนี่ อือหือ เมื่อกี้ถ้าเยี่ยมไปนี่บอกเลยว่าแก่ยาว ใครอยู่ยังออกไปอยู่ หนาตูมนะ เรียบร้อย ของจริงตัวนี้ โอ้ แค่ฟูจนเมื่อยครับ และคลิปก็กินเวลามือไปประมาณสิบกว่านาที ตอนแก่บุปันไดครับนี่นะตอนกอกลับนี่นะครับ ตาฟูตาของนี่ถือว่าสวยแห้งนะครับ ผมบอกแล้ว ผมมันนักแก่ฟูอยู่แล้ว นั่นแหละได้ประเด็นนี่แหละ นี่เลยครับนี่เลยครับ ขอแก่ก่อน แก่ฟูมแก่ได้อยู่แต่ว่ามันจะมาพันกันที่ โอ้โห พอฟูกับแปลกครับ ผมมัน นักแก่ฟูอยู่แล้ว อยู่นานจนซ่า ยุงกัดว่าสัตว์ ป้าน่าจะบ่กัดนะเหลี่ยมนี้ เพราะมันตีเขาไปขัวมือบ่ได้ครับมันฟูนั่นล่ะ พอย่ำมันเก่าๆก็ย่ำแล้วครับมันบ่กัด มึม เหลี่ยมที่ผมตีแล้วรอบหนึ่ง ก่อนไปยืนมองที่ผมฟูนั่นล่ะ บ่กัด ที่ว่าตีไกลครับตีเขาไปสุดเลย มันก็มีป่าอยู่นะอยู่หันมันบ่กัด สวยๆเลยล่ะ ไม่มีที่ติ เรื่องย้ำมืออีกจักหน่อย ที่จะออกไปครับ ไม้งูเหลือมเรา กัดดีมากครับยุง ก็ถือว่าหมานอยู่กับมือนี้สามแต้มแป๊บเดียว ครึ่งชั่วโมง นั่งเกฟูอยู่บุกทน ตีจนสุดฝั่งนะครับ บกัด บ่โดน นี่โดนครับ ยำไปยำมา ก็จะใส่ซ้ำๆกัน แต้มที่สี่ครับ ยำนานอยู่นะครับ เป็นแต้มครับ โอเคครับนานาพ่อครับมันนี้ ตกปลามันอีกอะหนึ่งชั่วโมงยี่สิบสองนาทีนะครับแก่ผูประมาณยี่สิบนาทีครับไล่ไป <laughs> สี่แต้มครับไม้เดียวไม้งูเหลือมเนาะครับหมานเลยครับกับเหยื่อนี่ครับนี่ ผมขายออกไปแล้วเหยื่อตัวนี้ เหลือตัวเดียวในบ้าน ก็เลยเอามาเทคคอนเทนต์นะครับ นะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ